สวัสดีเด้อค่ะพี่น้องพอพอพี่น้องทั้งช่องฮักนะสวีเดนค่ะพี่น้องเจ้าขาวันนี้พาพี่น้องมากินค่ะในท่ามกลางบรรยากาศช่วงนี้มืดครึ้มอึมครึมฝนสิตกค่ะพี่น้องค่ะพออากาศเป็นแบบนี้ความอยากมันก็เกิดหลายตัวค่ะพี่น้องค่ะวันนี้พามากินค่ะพี่น้องค่ะ พามากินนี่เลยค่ะ ตำบักแตงค่ะพี่น้องค่ะหนมจีนหูหมูต้มเปื่อยค่ะพี่น้องค่ะหูหมูอีกแล้วนะครับท่านค่ะ หูหมูตอนใหญ่ๆค่ะพี่น้องค่ะเบิ่งเด้อเบิ่งเด้อเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ มาค่ะพี่น้องค่ะของหากินยากยากเด้อหูหมูนี่ไปซื้อตั้งไกลนะคะ ของหากินยากแต่แสบนี่ระดับซุปตาแสบล่ะค่ะพี่น้องค่ะ มามามาค่ะพี่น้องค่ะมาเด้อเดี๋ยวเดี๋ยวเอาน้ำลงก่อนนะพี่น้องเนาะ มาค่ะพี่น้องขาได้เวลากินแล้ว หนมจีนตำแตงเดี๋ยวสดตำแตงก่อนเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ยน้ำลายไหลค่ะพี่น้องค่ะไอ้ได้กินตั้งแต่ซิมแล้วล่ะค่ะพี่น้องค่ะ แต่ซิมก็อิ่มไปยกหนึ่งแล้วล่ะก่อนที่เอามาโซ่ให้พี่น้องเบิ่ง ก่อนที่จะเอามากินโซ่ค่ะพี่น้องมา อือหือแล้วก็ หนมจีนค่ะหนมจีนกับต้มใหม่ๆ เอาสองหัวซะ เนาะพี่น้องเนาะโอเค อือหือมาเด้อพี่น้องเด้อ หนมจีน แนวมัก แล้วก็อันนี้แนวหายากหูหมูต้มเปื่อย อืม กับอากาศมืดครึ้มอึมครึมค่ะพี่น้องเป็นทั้งอาทิตย์เลยค่ะ อือหือ แซ่บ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 เป็นตาหน่าย แซ่บเป็นตาหน่ายอีหลีค่ะพี่น้องค่ะ หูหมู ต้มเปื่อย หูหมูต้มเปื่อย หูหมูต้มเปื่อยๆฮ้อนๆ อืม ต้มเปื่อยๆแซ่บแซ่บ อื้อหือ กระดูกอ่อนกรุบๆเลยค่ะพี่น้อง อืม อืม ตอนใหญ่ๆกระดูกอ่อน หูหมูต้มเปื่อย สุดยอดค่ะพี่น้องค่ะ กับอากาศเย็นๆ แซ่บเป็นตาหน่าย อืม อีกคำหนึ่ง อิ่มแล้วค่ะพี่น้องคะ กินได้บ่หลายแต่กินบ่อย เก็บไปกินมื้อแลง เก็บไปกินมื้อแลงนำค่ะ อือว่าบ่เผ็ดก็เผ็ดอยู่เด้เนี่ย อืม บ่มีไผกินนำดอกเด้อพี่น้อง อันนี้ก็ใส่ ตลับตู้เย็น อันนี้ก็ใส่บ่ต้องใส่ตู้เย็น ใส่ถุงห่อไว้ กินตอนแลง บ่มีคนกินนำค่ะ คำสุดท้ายค่ะพี่น้อง ว่าสิเซามันคือแซ่บอยู่ล่ะ อืม โอเคนะคะพี่น้องค่ะ อืม ขอบคุณที่ติดตามนะคะ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ที่ติดตาม โอ้แซ่บคักแซ่บแน่ค่ะ เดี๋ยวอีกจักสองชั่วโมงกินต่อค่ะพี่น้องค่ะ ขอบคุณทุกเสียงทุกสายทุกกำลังใจ สวัสดีค่ะ